รถถังT135 Morozถือเป็นหนึ่งในยานเกราะยุทธวิธีที่สร้างความตื่นเต้นที่สุดในปี 2025 และกลายเป็นหัวข้อถกเถียงในหมู่ผู้เชี่ยวชาญทางทหาร นักวิเคราะห์และสื่อด้านความมั่นคงทั่วโลกทันทีที่มีการเปิดเผยข้อมูลทางเทคนิคและภาพจริงของมัน รถถังคันนี้เป็นผลผลิตจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของสหพันธรัฐรัสเซียที่มุ่งเน้นการยกระดับสมรรถนะในสนามรบยุคใหม่ โดยนำแนวคิดการรบแบบไฮบริดผสมผสานระบบ AI และการป้องกันอัตโนมัติเข้ากับโครงสร้างยานเกราะที่ทนทานขั้นสุด ชื่อ โมโร ที่แปลว่า น้ำแข็ง ในภาษารัสเซียสะท้อนถึงจิตวิญญาณแห่งความเยือกเย็น หนักแน่นและพร้อมบดขยี้ศัตรูด้วยความแม่นยำอันน่าหวาดกลัว รถถังT135 Morozถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้ในทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งหิมะของไซบีเรียหรือทะเลทรายอันร้อนระอุในตะวันออกกลาง ด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิและการระบายความร้อนขั้นสูง ทั้งหมดนี้ถูกรวมไว้ในแพลตฟอร์มที่ใช้เทคโนโลยีระดับแนวหน้า สิ่งที่ทำให้T135 Morozโดดเด่นกว่ารถถังในรุ่นเดียวกัน คือการบูรณาการระหว่างระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบลูกผสมและดีเซลที่ทำให้มันสามารถลดเสียงรบกวนในระหว่างเคลื่อนที่ และเพิ่มความสามารถในการลอบเข้าโจมตี ระบบเครื่องยนต์ดีเซล V16 ที่จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมซิลิคอนเจเนเรชันใหม่ทำให้รถถังสามารถวิ่งต่อเนื่องได้ไกลถึง 800 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และสามารถใช้พลังงานแบตเตอรี่ในการเคลื่อนที่แบบเงียบเพื่อภารกิจลอบโจมตีหรือลาดตระเวนในเวลากลางคืน ด้านอาวุธรถถังT135 Morozติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องขนาด 152 มิลลิเมตรรุ่นใหม่ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังสูง และกระสุนอัจฉริยะที่นำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ GPS ได้ความสามารถในการทำลายรถถังหลักของข้าศึกจากระยะไกลถึง 5 กิโลเมตร ทำให้T135 Morozกลายเป็นฝันร้ายของหน่วยยานเกราะฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบติดรถ ATGM ที่บรรจุอยู่ภายในป้อมปืนและสามารถยิงขณะเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ในเรื่องการป้องกันT135 Morozนำเสนอโซลูชันป้องกันหลายชั้นตั้งแต่เกราะเชิงปฏิกิริยาแบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Zaslon M2 ไปจนถึงระบบป้องกันเชิงรุกแบบ Active ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นกระสุนหรือขีปนาวุธได้ก่อนที่จะกระทบตัวรถ ระบบนี้ประกอบด้วยเรดาร์รอบทิศทางและจรวดสกัดที่สามารถตอบโต้ภายในเสี้ยววินาที ไม่เพียงแต่ป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังสามารถส่งข้อมูลการโจมตีกลับไปยังเครือข่ายกลางเพื่อวิเคราะห์และตอบโต้ได้แบบเรียลไทม์ หนึ่งในฟีเจอร์ที่ทำให้T135 Morozเหนือชั้นคือการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ในการควบคุมระบบช่วยเล็งการตรวจจับภัยคุกคามและการตัดสินใจในระดับแท็กติก AI จะวิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายร้อยตัวรอบคันรถ ไม่ว่าจะเป็นกล้องอินฟราเรดกล้องระยะไกลเสียงและเรดาร์เพื่อประเมินสถานการณ์และให้คำแนะนำกับพลประจำรถในทันทีทำให้รถถังสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้รวดเร็วกว่าเดิมถึง 90% ในด้านการสื่อสารและการควบคุม T135 Moroz ถูกออกแบบให้สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายรบแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบดาวเทียมการส่งข้อมูลภาพและเสียงแบบเรียลไทม์หรือการประสานงานกับยูนิตอื่นๆ ผ่านระบบเครือข่าย 6G ที่เข้ารหัสความปลอดภัยระดับทหาร สิ่งนี้ทำให้ T135 Moroz ไม่ใช่แค่ยานเกราะธรรมดาแต่กลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในสนามรบยุคใหม่ การออกแบบภายในของรถถังคันนี้ยังได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมกับการปฏิบัติภารกิจระยะยาว ด้วยระบบรองรับแรงกระแทกที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับเคลื่อนในพื้นที่ขรุขระ เบาะนั่งแบบปรับความร้อนและระบายอากาศ รวมถึงระบบควบคุมสภาพแวดล้อมที่ทำให้พลประจำรถสามารถปฏิบัติงานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่เหนื่อยล้า ในแง่ของกำลังพล T135 Moroz ใช้ลูกเรือเพียง 3 นาย คือผู้บังคับรถพลขับและพลยิง โดยทั้ง 3 ตำแหน่งสามารถสลับหน้าที่กันได้ผ่านระบบควบคุมร่วมในห้องโดยสารแบบดิจิทัล ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงหากมีการสูญเสียกำลังพลในภารกิจ และยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ทั้งโจมตีแนวหน้าการลาดตระเวนการแทรกซึม หรือแม้แต่ภารกิจสนับสนุนแนวหลัง แม้จะเป็นรถถังที่มีขนาดใหญ่และหนักกว่า 65 ตันแต่การออกแบบช่วงล่าง และระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกหอลายจุดทำให้T135 Moroz มีความคล่องตัวเหนือความคาดหมาย สามารถไต่ทางชันลุยน้ำลึกหรือเคลื่อนที่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถใช้โดรนสอดแนมขนาดเล็กที่ปล่อยจากช่องเก็บด้านหลังในการตรวจสอบพื้นที่ล่วงหน้าก่อนเคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่เสี่ยง ด้านเทคโนโลยีสนามรบดิจิทัลT135 Moroz ยังถูกพัฒนาให้สามารถทำงานร่วมกับระบบไร้คนขับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์รบโดรนติดอาวุธ หรือหน่วยลาดตระเวนไร้คนขับเพื่อประสานการโจมตีในรูปแบบฝูงอัจฉริยะ Swarm Tactic ทำให้การโจมตีของมันไม่ใช่แค่การยิงทำลายเป้าหมาย แต่เป็นการครอบงำสนามรบอย่างมีระบบและยุทธศาสตร์ แม้จะมีต้นทุนการผลิตที่สูงถึงกว่า 12 ล้านดอลลาร์ต่อคัน แต่รัฐบาลรัสเซียยังคงเดินหน้าผลิตT135 Moroz จำนวนมาก เพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง T90 และ T80 ที่แม้จะมีความสามารถสูงแต่ไม่สามารถตอบโจทย์สนามรบสมัยใหม่ที่เน้นความเร็ว เทคโนโลยีและการเชื่อมต่อแบบเครือข่ายได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้T135 Moroz ยังมีเวอร์ชั่นส่งออกที่ลดระดับเทคโนโลยีบางส่วน เช่นระบบ AI ขั้นสูงและระบบป้องกันเชิงรุกบางรายการ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเทคโนโลยีล้ำหน้าไปยังประเทศที่ไม่ได้เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ โดยมีหลายประเทศที่แสดงความสนใจจะจัดหารถถังรุ่นนี้เข้าสู่กองทัพ เช่นอิหร่านเวเนซุเอลา และประเทศในเอเชียกลางบางส่วน เสียงตอบรับต่อT135 Moroz ในแวดวงทหารหลากหลายมากบ้าง ก็ชื่นชมว่าเป็นนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนรูปแบบการรบของรถถังในอนาคต บ้างก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการลงทุน